เนี่ยเดินทางมาเนี่ยเอามาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าได้กี่บาทครับ ตั้งไว้50,000นี่ครับผมเจอขุมทรัพย์ ผมเจอขุมทรัพย์นะครับอันนี้ นี่นะครับ นี่คือเพชรแท้มูลค่าหลายแสนบาทครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพี่ครับเถิบมาใกล้ๆก็ได้ไม่ต้องกลัวผม
ครับ
<laughs> มาจากจังหวัดอะไรครับ
พังงาครับ
พังงา
ครับ
พังงานี่ไกลจากเนี่ย กี่กิโล ไกลจากสระบุรีกี่กิโล
ประมาณน่าจะได้สักพันโลพันโลนะ
1,000 กิโล 1,000 กว่าโลเลยเหรอแล้วทำ
ถึงนะ
จริงเหรอแล้วนั่งเครื่องหรือว่าขับรถมาเองกับคุณพี่
ขับรถมา ครับ
นะครับแวะนอนคืนหนึ่งคุณพี่ เนี่ยผมดูแล้วมันเหมือนทองต่างประเทศมากเลยอ่ะ
ครับ
เนี่ยฮะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ผมบอกเลยนะครับว่า แปลกมากๆไม่เคยเห็นเลย นี่ครับ มีทั้งสีขาวนะครับแล้วก็มีทั้งสีเหลือง คุณพี่ได้มายังไงผมถามก่อนครับ
ใช้เครื่องสแกนหา
เครื่องสแกน
ใช่
ที่ไหนที่ไหนไปสแกนที่ไหนเนี่ยจะได้ไปบ้าง
ที่ ชายหาด
ที่ชายหาดเลยนะที่เขาเดินไอ้นี่เหรอครับ
ใช่
โอ้ตรวจโลหะ
ใช่ตัวโลหะ
ตรวจโลหะเรามีพื้นที่ของตัวเอง ใช่ไหมหรือไปเรื่อยๆ
ไม่ไปเรื่อยๆตามหาดสาธารณะครับ
เป็นงานอดิเรกหรืองานประจำงานอดิเรก
งานอดิเรก ครับ
นะครับหามากี่วันกี่เดือนกี่ปี
อันนี้ มันไม่แน่นอนนะบางทีเดือนนึงก็ได้3
ไม่แน่นอน
วง 5 วง
โอ้ก็คือเราไม่รู้เลยว่าเราจะเจอหรือเปล่า
ใช่
นะครับเราก็หาไปเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆเวลาเราหามากี่ปีแล้ว
หามา3 ปีแล้ว
3 ปีเองนะ
ครับไม่ใช่วันขายของก็ไปชายหาด
อ๋อก็คือวันหยุด
ไปออกกำลังด้วยเก็บขยะด้วยครับ
อ๋อก็คือหนึ่งจิตอาสาด้วยเก็บขยะด้วยตรวจไปด้วยเก็บไปด้วย
ใช่ ใช่พวกปากขวดอะไรที่ฝรั่งเดินเหยียบบางที ก็ปู
โอ้ดีนะ
บางทีเขาเหยียบตะปูอะไรเนี่ยชายหาดเก็บหมดเลยฝาเบียร์เก็บหมด
ดีนะครับ ใช่ฝาเบียร์เหรียญเยอะมากฝาเบียร์เศษขวดเยอะมากเลยนะเป็นชาวพังงาเลยปะครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอาละครับงานนี้ครับเนี่ยเดินทางมาเนี่ยเอามาทั้งหมดเนี่ยคิดว่าได้กี่บาทครับ ตั้งไว้50,000นี่ครับผมเจอขุมทรัพย์ ผมเจอขุมทรัพย์นะครับอันนี้ นี่นะครับ นี่คือเพชรแท้มูลค่าหลายแสนบาทครับพี่ อันนี้เรื่องจริงนะ
ผมไม่รู้ครับผมไม่รู้หรอก
ไม่รู้เลยใช่ไหม นี่ครับ วงนี้นะพี่สาวเถิดมาใกล้ๆได้น้ำตาคลอเลยเนี่ย <laughs> ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้
ก็เลยเก็บไว้ว่าเอามาให้น้องดูให้
นี่ผมจะบอกให้นะวงนี้มีมูลค่าเป็นแสนนะครับ แสนขึ้นไปถึง300,000 บาทนะครับนี่คือน้ำสวยมากๆนะครับ ที่นี่มีเครื่องทุกอย่างนะครับเครื่องมือทุกอย่างนี่ครับแสงฟลูออเรสเซนต์สวยมากๆเลยนะครับเป็นเพชรขนาด ผมว่าน่าจะเกือบ2 กะรัตเลยทีเดียวนะครับเม็ดนี้นะครับ โอ้โห เพิ่งรู้ใช่ไหม
ค่ะแล้วก็อันนี้ล่ะคะคุณช่วยดูให้ได้ไหม
เดี๋ยวผมช่วยดูให้ทุกอย่างที่เดี๋ยวอันนี้ก็เจอเหรอ
อันนี้ ก็ได้เจอได้
โอ้
ไม่รู้ว่ามัน
นี่ของทั้งตัวนี่เจอหรือเปล่า
อันนี้ก็ได้แต่เราไม่รู้
สวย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 ครับอันนี้ก็แท้ครับแท้อันเนี้ย ผมอยากให้เก็บนะครับเก็บไว้เป็นมรดกได้นะครับนี่แหวนเพชรนะครับ สวยมากๆ โอ้มันก็จมๆอยู่ในทรายอะเนาะใช่ไหมครับ
ประมาณนี้นะ
โอ้ลึกด้วยประมาณไหนประมาณไหน
ครับ เนี่ยประมาณ
ประมาณฟุตหนึ่ง
ฟุตหนึ่งประมาณฟุตหนึ่ง
อ๋อเครื่องตรวจก็เจอใช่ไหมครับสิ่งที่เจอมากที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเหรียญกับฝาเบียร์
เหรียญเนาะเหรียญเยอะเหรียญเป็นไหเลย
เห รียญเป็นไหเลย <laughs> โอ้เป็นเหรียญต่างชาติหรือเหรียญคนไทย
เหรียญทั้งเหรียญต่างชาติและเหรียญคนไทยครับ
เอาละครับสนุกแน่งานนี้พี่บอกว่าต้องเมื่อกี้ <laughs> บอกว่าต้องการ 50,000 เนี่ยจะถึงไหมผมบอกได้เลยนะแค่วงนี้นี่ มูลค่าเยอะมากนะครับถ้าใจผมเนี่ยถ้าใจผมคนเล่นเพชรจริงๆจะรู้นะครับมูลค่าเนี่ยหลักแสนขึ้นถึง 300,000 นะครับเดี๋ยวไปออก cer สักหน่อยนะครับไปออก cer เฉยๆนะเป็นใบ cer นะครับ อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
อันนี้คืนให้พี่
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้จริงๆเยี่ยมครับเยี่ยมครับ
ไม่รู้จริงๆให้น้องดู
มาเดี๋ยวผมจะเช็คให้ทั้งหมดว่าเป็นทองหรือเปล่าแต่อันเนี้ยน่าจะยากนะเพราะว่ามีการผุกร่อน นะครับเพื่อนๆครับอันนี้น่าจะยากมีการผุกร่อนนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน เดี๋ยวอันนี้คือดีใจมาก
ใช่เราไม่รู้ว่า
<laughs>
เป็นเพชรจริงไง
อือฮึ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดียินดีพี่ก็เดี๋ยวไปต่อตรงนี้ ตอนนี้เจอไม่แท้เยอะไหมครับ
เจอไม่แพ้เยอะเหมือนกันครับ
เจอไม่แท้เยอะเหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ได้เจอแหวนเพชรแล้วล่ะนะครับอย่างน้อยก็มีแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวไปลุ้นอันนี้เดี๋ยวลุ้นกันต่อไปเนาะ ตามสบายนะครับ
ครับ
ที่เอ็กซเรย์เจอทองเหลือแค่นี้ นะครับเจอทองเหลือแค่นี้อันนี้ผมคิดว่าเป็นทองอยู่แล้วนะครับที่ผมคัดออกก็คือจะมีเงินเนาะเพราะแหวนเงินเก็บไว้นะครับส่วนอันเนี้ย ที่คุณพี่บอกว่ามันเป็นปั้นเลยนะ
ครับรอลุ้น
รอลุ้นอันนี้นะพอเอาขึ้นมาจากหาด
ครับ ที่ศาลจะจับเป็นปั้นเลย
ที่ทรายจับเป็นปั้นอย่างนี้เลย
ครับ
แล้วผมส่องดูเนี่ยมีคราบสนิมเยอะเยอะแยะมากมายเลยนะครับต้องไปลุ้นนะครับเพราะว่าเอ็กซเรย์แล้วก็เปิดผิวแล้วก็ยังมีเปอร์เซ็นต์ทองอยู่นะครับต้องไปลุ้นว่ามีเป็นทองหรือเปล่านะครับอันนี้ ถ้าได้เป็นทองเนี่ยผมบอกว่าเลยว่ามูลค่าสูงแน่นอนแต่ถ้าไม่ใช่ทองเหลือแค่นี้เอง นะครับไม่เป็นไรนะพี่สาว
ครับ
อ่ะโอเคลุยครับไปต่อครับ
โอเค ครับ
เราเริ่มหลอมสร้อยนะครับที่เราสงสัยนะครับ สงสัยมากๆเลยครับสร้อยนี้ ที่ขุดมาจากดินเป็นปั้นเลยนะครับ
ก็
ละลายไวนะครับ
โอเค
คือลุ้นอยากให้เป็นทองมากๆนะครับ
เออประมาณนี้ คือมันขึ้นไปแล้ว
เริ่มเทเลยครับ สวบ ลงไปแล้วฮะ
นี่ก็ทอง
ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่อง
นี่ทอง
ตัวคีบเห็นไหมครับ
ทอง
มีพลาสติกเยอะเลย จุ่มมาแล้วขอดูสีหน่อยครับเอาเหลืองครับ เอาละครับเดี๋ยวเซอร์ไพรส์นะครับงานนี้ ลุ้นอยู่นะนี่ผมก็ลุ้นนะนี่ผมก็ลุ้น
ครับ
แต่ผมจะบอกอะไรให้นะ ที่เราคิดว่าไม่ใช่ทองเป็นทองแล้วนะ
ครับ
เฮ้ยเป็นทองเป็นทองสร้อยนะครับ
ดี ครับ
ไปกันต่อครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ จับดูได้ครับพี่ จับเลยครับจับเลยครับ
นี่ก้อย จับดูไหมจับดู
ที่ส่งมาเราไม่ได้สัมผัสใช่ไหม
ใช่
ได้ครับ
นะครับแต่มานี่ได้สัมผัส
เนี่ยอันนี้ได้สัมผัสได้
ใช่มาถูกที่
มาถึงที่รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้
มาที่
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอยู่รอลุ้นราคาใช่ไหม
ตื่นเต้น ตื่นเต้นตั้งแต่ได้แหวนเพชรแล้ว
<laughs> ตื่นเต้นตั้งแต่ได้แหวนเพชรแล้ว
ใช่ค่ะ
มาเลยครับพี่ พี่อำเภอตะกั่วป่าเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
มาจากหมู่บ้านน้ำเค็ม
หมู่บ้านน้ำเค็มอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาที่โดนสึนามิแรงๆปะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วพี่เป็นไงบ้างตอนนั้น
จากนั้นก็ผมก็หนี
หนี
แล้วก็พ่อกับแม่เสียลูกชายเสีย
อ๋อเหรอ
เรามีลูกสองคนอันนี้อุ้มคนโต
ลูกเพิ่งสี่
รอดแต่ว่าพี่อุ้มคนเล็กไม่รอดคนเล็กน้ำพัดลง
เอาตอนที่พี่อุ้มลูกนี่น้ำซัดเลยเหรอ
ก็ลูกเพิ่ง4 เดือนค่ะอุ้มพาดบ่าแล้วน้ำมันก็ม้วน
ผมไม่ได้ยินพี่อาจจะพูดดังๆนิดนึงครับ
ตอนนั้นลูกแค่4 เดือนค่ะ
ลูกแค่4 เดือน
ใช่ค่ะเราอุ้มลูกวิ่งแล้วน้ำมันม้วนไป ก็ลงมือ แต่ว่าแฟนอ่ะลูกสาว2
อ๋อ
ปีก็ให้กอดคอแล้วก็ปีนต้นมะพร้าว
ปีนต้นมะพร้าวเลยนะตอนที่ป๋าโดนอะนะ
ก็ผมมากับเรือลำสีฟ้าที่ว่าออกเป็นข่าวเห็นไหม ลำสีฟ้าใหญ่ๆนะผมเกาะมาสองคนลูกสาวตอนนั้นทีวี
เอาเหรอ
เกาะลูกยางข้างเรือ
ไปถ่ายทำหลายช่องอยู่
เอาเหรอไปถ่ายทำเรื่องของคุณพี่อะนะ
เรื่องครับต่างประเทศก็มาถ่ายทำเยอะอยู่
โอ้ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็ผ่านเรื่องร้ายๆมา
เนาะ ค่ะ
ก็ต้องเริ่มต้นใหม่ นะครับ โหเป็นเรื่องที่แบบโหถ้าใครไม่โดนไม่รู้นะ
มันเกิดใหม่อะ
เหมือนเกิดใหม่จริงๆ
ค่ะ
นะครับ โอเคโอ้ผมได้ยินแบบนี้แล้วก็ผมก็ดีใจด้วยนะที่มานะครับอันนี้ผมเพิ่งรู้นะเมื่อกี้สัมภาษณ์กันตั้งนานคุยกันตั้งนานเพิ่งรู้ว่า เป็นผู้ประสบภัย
ใช่
แล้วก็สูญเสียด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรนะพี่นะเป็นกำลังใจให้ครับไปกันต่อครับไปกันต่อ
ครับครับ
ค่ะ
ออกมาแล้วนะครับคุณพี่ทั้งสองท่านกับการรอคอยนะครับ นี่ครับ
โอ้
ครับเหนือความคาด
โอเคนะครับ
โอเคค่ะ
หมายครับ
ได้
เกินคาดหมาย
เกินคาดหมายนะครับขอบคุณมากครับที่ 76,766 บาทนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นยอดที่ คิดบางชิ้นเราคิดว่าไม่ใช่ทองด้วยซ้ำนะครับบางชิ้นเพราะว่า
รู้
คุณพี่บอกว่าบางทีขุดออกมาแล้ว
ใช่
ดินมันรัด
ดินมันรัดตัวอยู่
ดินรัดตัวทองอยู่
ครับ
แล้วเวลาผมส่องไปเนี่ยเนื่องด้วยทองมันผุเราก็นึกว่าสนิมมันขึ้นที่ไหนได้นะครับเกลือคือโซเดียมน้ำทะเลเป็นเกลืออยู่แล้วเป็นโซเดียมอยู่แล้วนะครับก็จะกัดกร่อนนะครับพวก โลหะที่เป็นสังกะสีแล้วก็เงินได้เล็กน้อยก็เลยทำให้เกิดรูพรุนในตัวสร้อยนะครับบางทีเราก็ต้องทดสอบกันตะไบกันเอ๊ะเสลก็ยังเป็นทองอยู่
ค่ะ
นะครับสุดท้ายก็เลยต้องหลอมพิสูจน์นะครับเป็นทองจนได้นะครับ
ค่ะ
จากพังงาตะกัวป่าหมู่บ้านอะไรครับ
หมู่บ้านน้ำเค็มค่ะ
หมู่บ้านน้ำเค็ม
ใช่ค่ะ
มาที่นี่เจอผมเจอทีมงานเจอบรรยากาศที่นี่จังหวัดสระบุรีเป็นไงบ้าง
ดีมากเลยครับประทับใจครับ
ใช่ค่ะ
ประทับใจนะ
ค่ะ
คุ้มค่าที่มา
ครับ คุ้มค่าที่มาผมเหมือนที่ดูในทีวีไหม
ครับ
เหมือนค่ะ
ไม่ได้เฟกไม่ได้อะไรใช่ไหม
รอมา
ใจดี
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับคุณพี่
ครับ
อยู่หมู่บ้านน้ำเค็มใครจะไปเที่ยวก็ดีนะเชิญชวนใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะอากาศดีค่ะน้ำสะอาด
เขาหลัก บริเวณเขาหลักครับเขาหลักที่เที่ยวเลยสวยมาก
น้ำสะอาด ที่เที่ยวเยอะมาก
ครับ
ใช่
อ๋อถ้าผมไปนี่จำผมได้
ได้ครับ
นะครับถ้าผมไปนี่ผมไปทานข้าวที่บ้านได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ครับผมมีร้านอาหารด้วยเปิดร้านอาหาร
ได้นะ อ๋อเหรอจริงเหรอร้านอาหารของเราเองหรือว่าเป็นยังไง
เป็น
ของเราเองขายที่ตลาดนัดช่องฟ้าบางเนียงค่ะ
อ๋อบางเนียงมาร์เก็ต
บางเนียงมาร์เก็ต ที่ ฝรั่งชาวต่างชาติไปเที่ยวกันเยอะ
นักท่องเที่ยว
เอาน่าสนน่าสนมีหลายทริปนะเนี่ยที่เขามาบอกนโมต้องไปนะนโมชวนนโมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวว่างๆนะครับเราอาจจะมีโอกาสได้พบกันอีกนะครับคุณพี่
ครับ
ขอบคุณมากสำหรับเรื่องราวดีๆนะครับขอบคุณมากสำหรับการถ่ายทอดประสบการณ์ชีวิตทุกคนมีประสบการณ์ของตัวเอง
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเราอยู่การใช้ชีวิตเราต้องผ่านมันไปให้ได้
ใช่
ใช่ครับครับ
นะครับ ขอบคุณพี่มากๆทั้งสองท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
กี่วันเดินทางกี่วันเนี่ย
ตอนนี้ผมจะไปหนองบัวลำพูด้วย
อ๋อไปเที่ยวกันต่อไหนๆมาแล้วใช่ไหม
ครับไปที่บ้านแฟน
บ้านแฟนอยู่หนองบัวลำพู
ครับ
ใช่
โอ้เจอกันยังไงเนี่ยโชคชะตาฟ้าลิขิตอะเนาะ
มาที่นี่คุ้มแล้วแค่ให้น้องนโมดูแหวนให้ก็คุ้มแล้วค่ะ
<laughs> ให้ดูแหวนให้แหวนเพชรที่เจอนะครับ
ครับ
แค่เจอแหวนเพชรก็คุ้มแล้ว
ใช่
ครับ
นะครับเราเก็บไว้นะครับ
ลบคำประมาทได้แล้วเขาบอกว่าบ้า
ฮะ
ลุงบ้าลุงบ้าเดินเก็บขยะหน้าชายหาด
อ๋อลุง อ๋อ
ถามว่าผมไปเดินได้ว่า
อ๋อ
ใช่
มีคนบอกว่าอุ้ยคุณลุงบอกว่าบ้าหรือเปล่าไปเดินเก็บขยะนู่นนี่นั่นหา
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้จะมีคนบ้าเพิ่มขึ้นเยอะเลย <laughs> จะมีคู่แข่งแล้วล่ะนะ
ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบายค่ะ